สวัสดีครับผมน้องบอลลำเนิน Official วันนี้ผมมายึดช่องคุณครูโจ้นะครับ ซึ่งเป็นคุณครู
อย่าบัง
ชั้นป .5 ของพวกเราเองนะครับ วันนี้เราจะมาทำโกโก้หนึบนะครับ ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกับการล้างมือเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู
เอาแล้วเมย์ทำไมไม่ใส่เมย์ด้วยอ่ะ
วิธีการทำกันเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างมือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนทำนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูโจ้ด้วยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเทนมลงไปในจานเพื่อพอประมาณนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเทผงโกโก้ลงไปแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับอื้อหือเป่าดิเป่าเป่า
ห้างกระป๋อง
อีกอีกครึ่งกระป๋องโอเคใส่อีกสองช้อน
เฮ้ยมีมดอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บุ้ม
อืมของโกโก้
อืม น้ำตาลกระเด็นเนาะ
เออเออคุณคุณที่ตักน้ำตาลเพิ่งพักฟื้นจากอาอาการอุบัติเหตุครับ พอดีไปเล่นฟุตบอลและแขนหักครับ
จากนั้น
ใส่โกโก้ใส่โกโก้
จากนั้นใส่โกโก้ลงไป
ช้อนไป
สามช้อนใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่อุ้ยเป็น
เป็นก้อนเลยอะ
ไอติม
โอ้ยติม
อันนี้คือไอติม ไอติมก็กินหน่อย
เออ
เออ
มาคน
มีที่ต้อนคุณ
อ่าจากนั้นก็ใช้ช้อนนั่นแหละลูก
ให้เบียร์คนดิ ที่เราไม่ใช้มือเพราะว่าเราต้องปลอดภัยจากไวรัสโควิด
เฮ้ยนะชม
-19 ครับ
ฮะ เฮ้ยช่วยกันปั้น อืม
คนแรงๆดิ
เฮ้ยพี่มีมันมีถ่านไหมอ่ะ นี่ไง
คนเลยคนเลยไม่เป็นไร
หาตั้งนาน นี่ปั้นเสร็จแล้วก็ใส่นี่เออน่ากิน
เออ เดี๋ยวให้เด็กๆไปคนโกโก้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคนเสร็จเดี๋ยวจะกลับมาดูกันนะครับ
เดี๋ยวจะกินให้ดู
อ่าตอนนี้นะครับเรากำลังทำอีกหนึ่งจานนะครับเพื่อเพื่อให้พอที่จะได้รับประทานนะครับ
แล้วแล้วช้อนมา
ตอนนี้เวียกำลังคนไปแบบอย่างขมักเขม้นครับ
เท่าไหร่
คนไปแล้วครับครึ่งชั่วโมงเพิ่งได้แค่นี้เองครับ
สองช้อนพอ ไม่ถึง
มาละ
Action ช้อนเยี่ยมใหญ่ อร่อยเลย
ตอนนี้เข้าสู่ขั้นขั้นตอนเปลี่ยนคนคนครับจากถ้าให้เวียคนแล้วก็
ตาย
ไม่ได้กินสักที
เหนียว
โอเคนะครับ หลังจากที่เราคนโกโก้ได้หนึบขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็จะเทโกโก้เอาหยอดโกโก้ลงไปในถ้วยที่มีโกผงโกโก้อยู่นะครับ แล้วเราก็จะให้พีนะครับ เป็นคนปั้นนะครับ ครับ
อ่ะปั้นกลมๆเออ มันจะขมตอนนี้เลยลูกอ่ะปั้นเสร็จเดี๋ยวใส่จานนี้ไว้
ขมปิดเลยครับ อันนี้
คอยดูเธอจะบ่นว่ามันขมเพราะโกโก้อันนี้มันขมมาก อ่ะพอลูกพออ่า
อืมโอ้โห
อื้อหือหนึบ
อือหือ
อืมกูก็หนัก ให้ครูโจกินก่อนคนแรก โจ้ลองกินหน่อย
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างครับ
เรียน ไม่ส่งครูโจคนแรกเลยเนี่ย
ดู เราจะมาแบ่งกันกินนะครับ
โอ้โห ครับมันเริ่มเล็กแล้วนะครับอืม
โจ้ค่ะหนูไม่เอาอ่ะ
ทำไมอะลูก
ผมเอาแค่นี้ก่อนครับ
ครูครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ
ขอหน่อยแม่ขอหน่อย
ทำไมพี่ป
โอ
.6 ทำได้หมดกลมปรุงเนี่ย
้
อ่ะเดี๋ยวเราเราจะทำให้เสร็จเราจะกินทีเดียวนะครับ
อะไรกับเปา
เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นนะครับ ตื้อ
ตอนนี้นะครับเกิดปัญหาหนึ่งอย่างนะครับ คือครูโจ้ลืมสูตรก็คือ ถ้าทำเสร็จแล้วมันต้องเอาไปแช่เย็นนะครับ ดูสภาพตอนนี้ครับ
เละครับ เละเลยครับ
เละเป็นโจ๊กเลยครับ
มาเราจะปั้นอีก เองใส่ ไอเวียอันนี้ยังกินไม่ได้
นี่นะครับคือสิ่งที่เราได้มานะครับ
เละเป๊ะคุกขี้
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ เราเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องครูโจ้ด้วยนะครับ และช่องบอลลำเดิน Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม.